สวัสดีครับพบกับ เอฟซี Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาตัดเกรดนักเตะในสัปดาห์ที่ สาม หรือว่านักเตะ Pitch Beats Jazz นี่ครับ จะมีคนไหนที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปให้ค่าให้คะแนนกันเลยดีกว่าครับผม ไปกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นจากคนแรกครับ อ่า เป็น วินเซนต์ คอมพานีนะครับ เป็น ซี บี ที่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ โอเค ใน อ่า ซี บี ของแมนซิตี้แล้วล่ะนะครับ นะด้วยคุณสมบัตินะครับ อาจจะ หล่นหายไป หลายอย่างเหมือนกันนะ <laughs> เหลือแค่เน้น tackle ให้เท่านั้นเองครับ ในส่วนของคอมพานีครับ อ่า ก็แต่ ในส่วนของ ซี บี คือต้องบอกเลยว่า ซี บี ตอนนี้คือมันเยอะมากนะครับ อ่า ในกิจกรรมนี้ก็มีทั้งสตัมป์ เนตต้า อะไรพวกนี้ครับ รวมถึงคอมพานีนะครับ แต่ว่าคอมพานีเป็นไงบ้าง หนึ่งพัน แต้มนะครับ อ่า ในส่วนของ อ่า ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนนะ ต้องบอกงี้นะครับ ปอนต่อปอนคือแต้มนะครับ สตัมป์ใช้แค่ แปดร้อย เองนะครับ แล้วก็เนสต้าใช้แค่ แปดร้อย เองนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าใน สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เนสต้า แปดร้อย เหมือนกันนะครับ คือ ซี บี โอ พี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ทั้ง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันใช้ แปดร้อย หมดเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของคอมพานีเนี่ย มันใช้ที่ หนึ่งพัน นะครับ ถามว่าเป็นไงบ้างอะในเรื่องของตัวเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ดีอยู่แล้ว speed ดีนะครับ เกมรับดีนะครับ ในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงดีความสูงดีนะครับ คือก็เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเทียบในเรื่องของแต้มนะครับ ก็มองว่า สอง ตัวนั้นมีความน่าสนใจกว่านะครับ คือบอกเลยว่าสตัมป์ในกิจกรรมสัปดาห์ที่สองเนี่ยเป็นตัวที่ดีในโหมด Head to Head จริงๆนะครับ ทดสอบแล้วลองแล้วเป็นตัวที่แข็งปักเลยนะครับ แต่ว่าใน Manager ก็ดูแปลกๆนิดนึง เนาะ คืออาจจะอาจจะไม่ค่อยจุดเด่นสาย Manager อาจจะไม่ใช่สตัมป์นะครับ อาจจะเป็นตัวอื่น อาจจะเป็นเนต้ามากกว่านะครับเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าคอมพานีเป็นไงบ้าง เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะแอบแพง เกินเพื่อนๆไปนิดนึงนะครับ ถ้า แปดร้อย แต้มเนี่ยก็คือแบบพอจะแบบ โอเคอยู่นะครับ แล้วพอพันแต้มเนี่ยรู้สึกว่าแพงไปนิดนึงนะครับ ถามว่าเป็นไงบ้างก็ อาสอบผ่านนะครับ แต่แพงแอบแพงไปหน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคอมพานีก็แลกมาแลกแลกมาใช้งานได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับ ในส่วนของเชอร์เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มไม่แพง บอกเลยว่าไม่แพงครับ ซี เอ เอ็ม ที่ top ๆเนี่ยมันก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบ๊อบบี้ชาลตันนี่ก็เป็นตัวที่ เอ ไอ ดี ตัวหนึ่งนะครับ อ่าเท้าห้าห้านะครับ อ่า ในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มมองว่าไม่แพงนะครับ มาราโดน่ายังจะแพงกว่านี้อีกนะครับ แถมใช้งาน ยากอีกนะ มาราโดน่านี่มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะมาตั้งแต่ขีดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูคลาสสิกสัปดาห์แรกหน่อยสิ ตัวไหนที่ที่มันแพงๆซีดานใช่ไหมพันห้าโอเคโอเค ซีดานพันห้า พันสองร้อยห้าสิบนี่ใครนะ อ๋อเลวี่ใช่ไหมครับ โอเค ในส่วนสัปดาห์ที่สามก็มองว่าคุ้มนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้ม ซี เอ็ม นะครับ ใครที่เล่นแผน ซี เอ็ม ควรจะต้องมีไว้แล้วล่ะนะครับบ๊อบบี้ชอลตันนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ พลังงาน สี่จุดห้า ครับ skill สี่ ดาวครับ เล่นง่ายแน่นอนนะครับ ความคล่องตัวดีแน่นอนครับ ในส่วนของชอลตันครับ แล้วก็ในเรื่องของ speed ดี จบสกอร์ดี จ่ายบอลดีครับ ทุกอย่างดีหมดเลยในส่วนของเกมรุกนะครับ เท้าห้าห้า ด้วยนะครับ มีพลังแฝงที่น่าสนใจ มีส่งลูกไกล ยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ มาบอกเลยว่า manager ดีนะครับ วันนี้ใครที่จะเอาไปเล่น manager บ๊อบบี้ชอลตันตัวดีแน่นอนครับ น่าจะเป็นโนหนึ่งของ ซี เอ็ม หรอมั้ง นะ เท้าห้าห้านะครับ แต่ว่า Head to Head ก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับในการใช้งานนะครับ เพราะว่า ซี เอ็ม บางคนก็ถนัดตัวสูงๆหน่อยนะครับ อันนี้ต้องเป็นพวก ซีดาน ซี เอ็ม อ่ากาก้า หรือตัวที่เป็น ซี เอ็ม พวกฮัมซิกอะไรพวกนี้ที่มันมีความสูงที่ดีๆหน่อยนะครับ เท้าห้าห้าเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่งอ่าถ้าตัวนี้จับไปเล่น manager คือดีแน่นอนนะครับ แต่ Head to Head แล้วแต่สไตล์คนนะครับนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ออกแบบมาให้เล่นให้ใช้งานได้ดีแน่นอนครับเนาะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแต้ม คุ้มแน่นอนครับอ่ะในส่วนของเน็ตเวทครับแปดร้อยแต้มนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ดีแน่นอน <laughs> ไม่งั้นคงไม่แลกมานะครับ ก็พลังงานอยู่ที่ห้าดาวนะครับ skill move สี่ดาว พลังงานก็ในเรื่องของ speed ดีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่ว่าความสูงของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับทำให้การกระชากอะไรพวกนี้มันจะไม่เหมือนอ่านักเตะที่สูงๆ อย่างพวกอองรีอะไรพวกนี้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชิโนล่าอะไรพวกนี้ที่แบบ ความสูงดีนะครับ เวลาสับทีเนี่ยมันพุ่งกว่านะครับ มันเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ว่าเนเวตก็อาจจะต้องเอาไปปรับเล่นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ในเรื่องของสับพุ่งอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าในเรื่องของการพลิกบอลหรือว่าความแข็งแรงอะไรพวกนี้มันยังพอพอสู้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเปิดบอลนะครับนะตรงเนี้ยก็สามารถเปิดเท้าซ้ายเท้าขวาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องล็อกเข้ามาที่เท้าขวานะ โดยถ้าปกติ แอล ดับเบิลยู ใช่ไหมครับ เราก็ต้องล็อก เพื่อที่จะให้เขาเปิดเท้าขวาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเน็ตเวทนี่คือเปิดเท้าซ้ายได้เลยนะครับ เพราะเท้าของเขาเนี่ยมัน ห้าห้า ทั้งคู่นั่นเองครับ ลากไปก็เปิดเลยนะครับ ในส่วนของถ้าใครที่เป็นแบบเท้าซ้ายสี่ขวาห้าอะไรเงี้ยจำเป็นต้องล็อก ล็อกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเปิดนะครับ เพื่อที่จะให้เท้าที่ถนัดที่สุด เปิดบอลแม่นยำที่สุดนั่นเองครับเนาะในส่วนของเนเวทก็จะเป็นจุดเด่นของเขาก็เป็นในเรื่องของการเปิดบอลครับเนี่ยมีในเรื่องของ ความพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ความแม่นยำได้เยอะขึ้น แต่ว่าก็แผนนี้นะครับ คงจะต้องบอกว่าการเปิดโหม่งเนี่ยเป็นอะไรที่ยังยังไม่กลับมานะครับ คนนิยมเปิดโหม่งน้อย น้อยลงแบบแบบชัดเจนเลยนะครับ ไม่ค่อยเปิดโหม่งกันแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังเป็นสายเปิดโหม่งอยู่นะครับ ยังหากินในเรื่องของการเปิดโหม่งได้เนตเวดก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการจบสกอร์ก็โอเคนะ การทำประตูนะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ไม่แย่ไม่แย่ครับผม เป็นตัวที่คุ้ม เหมาะในการแลกมา ไม่ว่าจะเป็นสาย manager นะครับ หรือว่าสายเฮดก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดีที่เป็นตัวดีตัวหนึ่งนะครับ มาที่แฟรงกี้เดยองครับ ซี ดี เอ็ม นะครับ ที่ สามารถ มี skill move สี่ดาวนะครับ แต่ว่าเท้าแฟรงกี้เดยองมาที่ สามสิบห้า นะครับ อาจจะเน้นในเรื่องของการจ่ายบอลมากกว่านะครับผม ในเรื่องของพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ skill move สี่ดาวนะครับ speed ดีครับ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยหก ครับ ของคล่องแคล่วว่องไวประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าในเรื่องของจุดด้อยของเขาคือการจบสกอร์นะครับ ตรงนี้คือแบบเห็นได้ชัดเลยนะว่า แฟรงกี้เดยองเนี่ยจบสกอร์ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลดีครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเกมรับนะครับก็ประมาณหนึ่งนะ คือเป็นจริงๆเขาเป็น ซี เอ็ม นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามาใน ร่างนี้มาด้วยตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเกมรับเพิ่มขึ้นมานิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าการจ่ายบอลก็ยังดีอยู่นะครับ ความแข็งแรง หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ เท้า สามสิบห้า นะครับ ก็เน้นในเรื่องของการจ่ายบอลมากกว่านะ ส่วนของแฟรงกี้เดยองครับ ถ้าจะเทียบ ก็จะเป็นคล้ายๆเปียโลนะครับ คล้ายๆปีโลเลยนะครับ อังเดรปีโลเป็นพวก playmaker นะครับนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เขามี playmaker นะครับ เหนือชั้นส่งลูกไกล playmaker ยิงไซก้อยนะครับ นะก็คล้ายๆกับปีโลเลย แต่ว่าปีโลจะ ขึ้นชื่อในเรื่องของการจ่ายบอลที่ดีกว่านะครับ แต่แฟรงกี้เดยองก็จะได้ในเรื่องของเป็น box to box นะครับ เป็นมิดฟิลด์เกมรับสไตล์ box to box นะ สูงปานกลางใช่ไหมอ่าเนี่ยนะ เห็นว่าเป็น ซี ดี เอ็ม ที่เป็นสไตล์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ประมาณนี้ครับผม มาต่อที่โจชัวกิมิชครับ ที่แต้ม ห้าร้อย นะครับผม โอยาหนึ่งร้อยหก ครับ ก็เป็นตัวที่สามารถได้เล่นแบ็คขวาได้ไหมใช่ไหมอ่า เล่นแบ็คขวาได้ครับผม รอบนี้มาที่ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ครับ ก็ในส่วนของโจชัวกิมิชครับ ก็จะเป็นแนวสไตล์แบบ อ่า box to box นะเนี่ยครับ work rate เป็นสูงสูงนะครับ เป็น playmaker นะครับ จ่ายบอล จุดเด่นของเขาน่าจะเป็นในเรื่องของสมดุลมากกว่านะ คือจ่ายบอล จ่ายบอลก็โอเคนะครับ เกมรับประมาณหนึ่งนะครับ การ การจบสกอร์คืออาจจะไม่จุดไม่ใช่จุดเด่นของเขานะครับ จะเห็นว่าการทำประตูเนี่ย เจ็ดสิบหก เท่านั้นเองครับนะ เน้นในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การปะทะมากกว่าครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ มาด้วย skill สาม ดาวนั่นเองครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ ห้าร้อย แต้มเป็นไงบ้างก็มองว่า อืม ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหก มองก็ว่าคาเซมิโร่เดี๋ยวขอขอขอไปดูคาเซมิโร่นิดหนึ่งนะ คือมันเป็นตัวที่ ไม่มีจุดเด่นนะฮะคือคือถามว่าถ้าเทียบกันคาเซมิโร่ดูดีกว่านะ คือพูดง่ายๆว่าเพิ่มแต้มอีกนิดนึงนะครับ มาเอาคาเซมิโร่ดีกว่านะครับ นี่ เอาแบบ เกมรับจ๋าๆไปเลยดีกว่านะครับคาเซมิโร่จ๋าๆไปเลยดีกว่านะครับ ประมาณนี้ดีกว่า หรือถ้าจะ มองว่าจะเอาเป็นมิดฟิลด์ playmaker นะครับ ก็ไปเอาพวกแฟรงกี้เดยองหรือ อ่าปีโร่ดีกว่านะครับ ที่ แปดร้อย แต้มนะครับ ทำมาไม่ ยังมองว่าทำมาได้แบบไม่ค่อยสุดนะ อาจจะส่วนหนึ่งคือตำแหน่งนี้มันกิมิต มองว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบโจทย์เรื่องอ่าตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม มากกว่านะครับ อาจจะเป็น อาร์ บี อ่ะ ถูกแล้วนะครับ พอมาเล่น ซี ดี เอ็ม ดูมันดูยังไม่ค่อย ดูยังไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่นะครับ ดูยังไม่ค่อยน่าใช้ครับ อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะมาที่เปาโลดิบาร่าครับ อ่า ห้าร้อยแต้ม โอ วี อาร์ ตั้งร้อยหกนะครับ เท้าห้าสี่นะครับ ก็เป็นตัวที่ อ่า เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้นะฮะ ความสูงก็โอเคนะครับ อ่า ใช้ห้าร้อยแต้มเอง พลังงานสี่นะครับ skill move สี่นะครับ ความคล่องตัวดีนะครับ เป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะ ต้องบอกเลยนะครับ อ่า stat ดีนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับ ว่าเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับ อืม เป็น ถ้า ส่วนตัวถ้าได้ใช้ ซี เอ เอ็ม นะครับ ก็อยากจะลองดีบาร่าบ้างเหมือนกันนะฮะ คือ stat มันดูดีอะครับ คุณสมบัติก็โอเคนะครับ นะ มองว่า ห้าร้อย แต้มไม่แพงนะครับ เหมาะกับคนที่หา ซี เอ เอ็ม ไม่เจอนะครับ แล้วก็ต้องการของถูกนะครับ ก็เปาโลดิบาร่าก็น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เอเดนอาซานะครับ มาด้วยตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ อืม ก็มีหลายตำแหน่งนะครับ โดยปกติก็จะมา แอล ดับเบิลยู เนาะ แต่พอมา แอล เอ็ม ก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่หรอกนะครับ เดี๋ยวขอดู stat นิดนึง stat ไปทางไหน อ๋อ ไปทาง อ่า skill ไปทาง ไปทาง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นี่แหละนะครับ ไม่ได้ตอบ ไม่ได้เพิ่มในเรื่องของ speed นะครับ เพิ่ม stat อย่างอื่นที่ไม่ใช่ speed นะครับ skill เขาไปทางพวก แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม จริงๆนะครับ ค่าพลังประมาณนี้ครับ speed ของเอเดนอาซาดีอยู่แล้วนะครับ เท้า สี่ห้า นะครับ ในเรื่องของความคล่องตัวดีนะครับ ก็อาจจะ มีจุดด้อยนิดนึงก็คือในเรื่องของความบอบบางนะครับ ตัวเล็กๆหน่อยนะครับ บอบบางหน่อยนะครับ แต่ว่าการจ่ายบอลถือว่าทำได้ดีครับ จบสกอร์โอเคนะครับ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้ง playmaker นะครับนะ เท่าไหร่โอ้โหแต่ว่า มาทีแปดร้อยแต้มนะรู้สึกแพงนะเอาจริงๆคือถ้าไม่ใช่ร้อยเจ็ดแล้วแปดร้อยแต้มนี่ให้ความรู้สึกว่าแบบแอบแพงเลยนะครับ แอบขายของแพงเลยนะ ข้อดีก็คือเป็นนักเตะไอคอนแหละนะครับ แต่ว่าได้แค่ร้อยหกเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบอาซาก็ ลองดูก็ได้ฮะ มาต่อที่เดลเปียโรครับ ตัวนี้ใช้แต้มแค่ห้าร้อยเท่านั้นเองครับ แต่เท้าห้าห้านะครับ ข้อดีของเดลเปียโรครับเท้าห้าห้า พลังงาน สี่จุดห้า skill move สี่ดาวครับ speed ให้มาประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปนะครับ ความคล่องตัวประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่าได้ในเรื่องของการทำประตูนี่คือแบบคมมากนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่พลังยิงอาจจะไม่เยอะมากนะครับ อ่าคมแต่ว่ายิงไม่ ยิงก็ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ถึงว่าแรงมากนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประมาณนี้ ก็ ต้องบอกเลยว่าเดลเปียโรเป็นตัวที่ถ้าใครที่สามารถเล่นเกตมุลเลอร์นะครับได้นะครับดีนาตาเล่ได้นะครับเดลเปียโรก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับข้อดีดีกว่าสองคนนั้นก็คือ <coughs> มีอ่ามีเท้าห้าห้านะครับ พวกเกตมูลเลอร์จะเป็นเท้าห้าสี่นะครับดีนาตาเล่เท้าสี่ห้าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเดลเปียโร ตัวนี้เนี่ยให้เท้ามาถึงห้าห้าเลยนั่นครับใครที่ ชอบสไตล์แบบตัวเล็กนะครับ ผิวๆปุสกัตอะไรพวกนี้นะครับเออเดลเปียโรเนี่ย ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นนักเตะที่ตัวเล็กไม่ได้นะครับ มาก็คงแนะนำว่าอาจจะไม่เหมาะนะครับแลกมาแล้วอาจจะไม่เข้ามือก็ได้นั่นเองครับ คุณสมบัติของเขามียิงปั่นโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับนะ หรือถ้าใครสาย manager แล้วมองว่าเฮ้ยต้องการกองหน้าตัวแบบจบๆหน่อยนะครับ ก็เดลปีโลก็น่าสนใจนะหนึ่งร้อยหกนะครับ อ่ารู้สึกว่ากีนี้กองหน้ายังไม่ค่อยมีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดดีๆยังไม่มีมีโอซิมเฮนซึ่งมันก็สามดาวนะครับ ตัวนี้แหละดูดีสุดแล้วนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอสัปดาห์หน้านะครับฮิปฮอปว่ากองหน้าจะมาเป็นใครนะครับ ที่เขา อ่า เป็น predict นะครับผมที่เขาพยากรณ์คาดคะเนไว้ก็เหมือนจะ เหมือนจะมีบาสเทนมานะ แต่เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับอ๋อแต่ว่าถ้ายังไม่มีก็เนี่ยครับเดลปิโลเหมาะกับสาย manager ของแท้แน่นอนครับ มาที่คอยเวิร์ดครับอ่ะสามร้อยแต้มครับ โอ วี อาร์ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้านะครับผม ลูกของแฟรงค์ อ่า ลูกของคอยเวิร์ดนี่แหละครับ จำชื่อไม่ได้ เฮ้ยจำชื่อคอยเวิร์ดไม่ได้ว่ะ <laughs> อ่าเป็นลูกของคอยเวิร์ดนะครับ ก็เป็นจัสตินคอยเวิร์ดนะครับ เท้าสี่ห้าครับ อ่าโอเคแพทริกคอยเวิร์ดเออใช่ <laughs> มีคนกระซิบมาด้านหลังนะครับแพทริกคอยเวิร์ดนะครับแหมจำชื่อไม่ได้เฉยเลย อ่ะ พลังงานสี่นะครับ skill move สี่นะครับ ก็ในเรื่องของ stat ทำออกมาได้ประมาณนึงนะ ก็อาจจะไม่สุดนะครับ แต่พอเล่นได้อยู่นะครับ ก็ในเรื่องของความต้องคล่องตัวประมาณหนึ่งจบสกอร์ได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่บอลประมาณหนึ่งคุณสมบัติมีเหนือชั้นให้ครับก็เลยเป็นสูงปานกลางนะครับ บอลสมาร์ทใช่ไหมอันนี้น่าจะย้ายไป อยู่ที่บอลสมาร์ทนะครับนะ ใช่เท้าสี่ห้านะครับอ่าก็เป็นตัวที่ เล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับ เหมาะกับคนที่ แต้มไม่เยอะนะครับ ต้องการ ซี เอ เอ็ม ก็คอยเวิร์ดก็ได้นะครับ หรือแต่จริงๆรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีตัวที่มันดีกว่านี้ แล้วก็สามร้อยแต้มอยู่นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ จำไม่ได้เหมือนกัน เหมือนจะมีแต่จำไม่ได้ หรือไม่ก็ อ๋อ มีแมดิสัน โอเค ถ้าให้เทียบนะครับ ไปเอา เอาแต้มของ อ่า เอาแต้มของฮีโร่ดีกว่านะครับ <coughs> แต้มของฮีโร่เอาไปเอาฮัมซิกดีกว่าร้อยห้าเหมือนกันนะครับ แถมยังเท้าห้าห้าเล่นได้ดี manager คือดีนะครับ ถ้าเทียบกับไคเวิร์ดก็มองว่า ข้ามไคเวิร์ดไปดีกว่านะครับ ไปเอาฮัมซิกตรงนี้ดีกว่าครับนี่ ถ้าเทียบกันนะ ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ แต่จะ แต่ใช้ได้ดีกว่าอยู่นะครับ บันทึกเหตุการณ์ นี่ไปเอาพวกฮัมซิกเลย ใช้แค่ร้อยแต้มเองแป๊บเดียวก็ได้ของแล้วนะครับฮัมซิก นี่ฮัมซิกนี่ อันนี้ร้อยห้านะ แต่ว่าเขาตีเม็ดเขียวให้นะครับ ถ้าจะอยากได้แบบ ตัวดีๆเนี่ยครับ มาตรงนี้เลยเนี่ยครับ ฮัมซิกดีกว่านะครับ ความสูงก็โอเคนะ เท้าห้าห้านะครับ นะยังมองว่าฮัมซิกก็ ถ้าจะใช้สามร้อยแต้มฮัมซิกดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของควายเวิร์ดนะครับ และต่อมาครับก็ เป็น ใครเอ่ย <coughs> อ๋อ มาคัสแรดฟอร์ดครับ มาที่ตำแหน่ง แอล เอ็ม ครับ น่าจะเล่น แอล ดับเบิลยู ได้หรือตรงกองหน้าได้ อ๋อ เป็นกองหน้าแทนนะครับ อ่า มาคัสแรดฟอร์ดครับ ข้อดีของแรดฟอร์ดก็ในเรื่องของ speed เนี่ยที่ค่อนข้างดีแล้วก็ความสูงดีนะครับ ตัวนี้สับพุ่งได้นะครับ พวกมา มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ อ่ะ skill ห้าเลยนะฮะ speed ดีครับ เดี๋ยวขอดู skill นิดนึงนะ ไปทางไหน อ๋อ ไปทาง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะครับ ไม่ไม่เพิ่ม speed นะครับ ไม่มี skill ไหนเพิ่ม speed นะครับ พวก แอล เอ็ม ไอ พวกนี้นะครับ ได้ได้ stat ทางอื่นนะครับ คุณสมบัติมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลนะครับเอาว่าจะเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับนะมาด้วยเท้า สามห้า นะครับ ก็มองว่าเป็นตัวที่ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะครับ เป็นตัวที่ใครที่ต้องการ speed ที่ดีๆ มาคัสแรชฟอร์ดมีให้แน่นอนครับ เท้า สามห้า ก็ถ้าจบสกอร์ก็จะจบสกอร์ด้วยเท้าขวาก็จะไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าจบด้วยเท้าซ้ายก็อาจจะเจอปัญหาได้ <laughs> เอาเป็นว่ามองว่า สี่ร้อยห้าสิบ แต้มอาจจะแอบแพงนิดนึง ถ้า สามร้อย แต้มเนี่ยโอเคเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าชื่อชั้นของแรชฟอร์ดเขาก็มีดีอยู่แล้วนะครับนะนักเตะแมนยู อยู่แล้วนั่นเองครับน้องก็ ก็มองว่า สี่ร้อยห้าสิบ แต้มก็คงจะต้องจ่ายให้เขาแหละนะครับ ใครที่ชื่นชอบมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ มาที่อังเดโอนาน่าครับ สามร้อย แต้มนะครับ เด็กผีอาจจะมองว่า โอ้โหทำไมมัน กว่าจะมาครับ ร้อยห้า นะครับผม แถม สามร้อย แต้มด้วยนะครับ เอาไปทำ full team ได้นะจ๊ะ โอนาน่านะครับ แต่จริงๆส่วนใหญ่ที่เอาไปทำ full team คือเอาไปทำส่วนใหญ่โกของนักเตะแมนยูน่ะมันค่อนข้างที่จะมีตำนานหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟานเดอร์ซาชาไมเคิลนะครับ ทีมฮาวเวิร์ดก็ยังทำก็ยังถือว่าเป็น นักเตะแมนยูได้เหมือนกันนะครับ เดคีอาร์อะไรพวกนี้ครับนะซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวล เจ็บกว่าโอนาน่า <laughs> เหนียวกว่าในชีวิตจริงหรือเปล่าอ่าแต่ในเกมก็เหนียวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชไมเคิล หรือว่าฟานเดอร์ซาอะไรพวกนี้ก็ต้องยอมรับนะ ในเกมมันคือเหนียวจริงนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำ full team ปัจจุบันก็คงจะต้องเป็นร่างนี้แหละครับ หนึ่งร้อยห้า ครับ ในเรื่องของ stat ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลด้วยเท้านะ เออ จุดเด่นของโอนาน่าไง เท้าต้องดีนะครับ ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ความเร็วในการวิ่ง หกสิบสอง ก็ถือว่า speed ดีอยู่นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะ <laughs> ไอที่ชื่นชอบชื่นชอบโอนาน่าก็จัดไปเลยครับผม ใครที่ไปสายคอนเทนต์ก็จัดได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่า รู้กันนะครับ มาที่คิงหลุยส์หรือว่าหลุยส์ซัวเรสของเรากันบ้างครับ คนสุดท้ายนะครับ พลังงานสี่นะครับ ด้วยความอายุอานามก็เยอะแล้วนะครับ อ่า skill move สี่ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะครับ ก็ speed ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ทำให้เล่นยากนิดนึงนะ จะใช้ซัวเรสกระชากเหมือนสมัยก่อนก็ไม่ได้แล้วนะครับ speed ให้มาน้อยเกินนะครับ เหมาะกับการตั้งหลักปักเลนในการยิงในกรอบเขตโทษเลยครับ น่าจะจ่ายบอลแล้วก็พลิกบอลยิงมากกว่านะครับ การที่จะกระชากให้หลุยส์ซัวเรสกระชากไปนี่มันคงจะเป็นเรื่องที่ ยากมากๆนะครับ คิดว่าน่าจะยากมากๆ <laughs> แต่การจบสกอร์ดีครับ นี่ความคม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะ พลังการยิง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ อ่า อย่างอื่นดีหมดนะครับ ความคล่องตัวก็ได้อยู่นะครับ แข็งแรงดี เหลือแต่ความช้านี่แหละนะครับ ว่าในเรื่องของพลังแฝงก็ลดหาย ไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ เหลือแค่ยิงไซก้อยเท่านั้นเองครับ ความเร็วเออโทษทีครับ work rate เป็นสูงกลางครับมา เอา ถามว่าเป็นไงบ้างแอบแพงนิดนึงนะฮะถ้าสามร้อยคือจะโอเคเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบก็คงจะต้องให้เฉพาะ เอฟ ซี หรือใครที่จะเอาไปทำคอนเทนต์ full บาซ่า full อ่ามามี่ full ลิเวอร์พูลนะครับ อ่า full เอส พี วี ใช่ไหม มาจากไหนวะ <laughs> อาแจกดิเอออาแจกไม่ใช่ พี เอส วี ซะหน่อยมาจากอาแจกนะครับ ซัวเรสอืมเอาไปทำ full team มากกว่านะครับ หมอที่เอาไปทำ full team ถ้าจะเอา striker มองว่า ขอดูนิดนึงนะสัปดาห์อื่น สัปดาห์อื่นน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับตอบโจทย์ แทนซัวเรสมากกว่านะ กองหน้ายังไม่มานะ สงสัยสัปดาห์หน้าแหละ สัปดาห์สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมากองหน้ายังไม่ค่อยดี สักเท่าไหร่นะ อืม ดูก็รู้แล้วไม่ค่อยแทบจะไม่มีกองหน้าเลยนะสงสัยมากองที่ฮิปฮอปนี่แหละนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวถ้าต้องการกองหน้านะครับก็ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับเก็บแต้มสี่ร้อยห้าสิบไว้ก่อน นะครับ นั่นแหละ แล้วค่อยสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้เลยครับมีคนที่สอบผ่านบ้างไม่สอบผ่านบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะสอบผ่านนะครับ ส่วนใหญ่จะสอบผ่านอยู่นะครับ ถ้าจะโอ้โหถ้าจะเอาโซเลสมาเอา เดลปิโรดีกว่าหรือไปรอ ฮิปฮอปดีกว่านะครับเผื่อจะมีนักเตะที่สูง speed ดีนะครับเล่นง่ายๆเข้ามานะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย